หก
ถ่ายวนไปวนมายางวนไปวนมานี่อย่าฝ่าวเก็บนี่กระทะกะสิใหม่
มาใหม่
มาทอดก่อน
เอาน้ำมัน
แม่จะกระเด็นใส่หนูไหมเนี่ย
น้ำมันคือสีเบิดแล้วบัดนี้
อ้าวโอ้ยคนคนขอผู้ช่วยหน่อยค่ะผู้ช่วย
บ่มาจากแม่น
<laughs> บมาสั่งแม่อ่ะเดินเองแล้วค่ะ ควบไปเก็บดอกอัญชันให้คนถือกล้องไปเก็บดอกอัญชัน อืม น้ำมันต้องใช้ต้องเลือกยี่ห้อไหมคะยาย
ก็ได้คู่ยี่ห้อ
ได้ทุกยี่ห้อแต่เราใช้อะไรคะยาย
อันนี้ใส่อีหยังล่ะใส่ละซื้อมัน
ทับท
ทับทิม
ิมอ่า
ทับทิม
ยี่ห้อทับทิมนะคะน้ำมันปาล์มยี่ห้อทับทิม
โฆษณาเขาก็
อันนี้เขาก็ไม่ได้สนับสนุนนะคะผัวกูซื้อเอง <laughs> อ่า เราต้อง นี่ เตรียมแครอทค่ะอ่า อ่ายายใส่แครอทลงแป้งแล้ว อืม ปึ๊บปึ๊บ
คือบ่เอาไข่ใส่เขาวะ
อ่า ต้องทำต้องอันนี้นะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่
แม่ครัวแก่แล้ว
ไม่ต้องใส่
ใส่ไหมคะไข่
ไม่ต้องใส่ก็ได้
เอาไหมคะอย่าหยิบให้
หยิบเองค่ะ
เอาหยิบเองค่ะวนไปอีกค่ะลืมไข่ อ่ะหยิบเองนู่นไข่ไม่เย็นก็มีค่ะแม่ไข่เย็นก็มีค่ะในตู้เย็นอ่า
ใส่ใบเตาะใส่ใบ
ไป ต้องตอกไข่ใส่ด้วยนะคะ อืม
บ่ใส่ก็ได้
ไข่หนึ่งใบใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ
อืมใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แต่ว่าเราอยากใส่
อืมแต่ว่ายายอยากใส่ค่ะ <laughs> คือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่
ไม่ใส่ก็ได้
แต่คุณยาย
มันทอด
คุณยายอยากใส่ อืม ไป คนค่ะอ่า คนแบบออกกำลังกายค่ะแม่ คนแบบออกกำลังกายให้กันไงล่ะ
คน
คนแบบนี้เออออกกำลังกายมือนะคะ ออกกำลังกายเอวค่ะแม่ฮอนหน้ามือเป็นจังไดล่ะไม่ธรรมดาแม่ครัว <laughs> เนี่ยอร่อยเพราะแบบนี้แหละค่ะ
ไปใครสิกินลาบเม่งกินอะไรซอยสิบเก้าจอมทองเข้าไปกรุงเทพเออ้
ซอยเกา
ถ้าไปกรุงเทพซอยเก่าจอมทอง
ซอยเก้าจอมทองนะคะอยากกินแบบฝีมือคุณยายซากุโระราเมง
ซากุระราเมง
เหมือนกันเปียบ
ลูกสาวไป
ลูกสาวนะคะ
สาขาหนึ่ง
น้องสาว ลูกสาวหรือน้องสาวหนูเอง เป็นลูกสาวของคุณยายไทยบ้าน มาแล้ว อ่ากระทะร้อนยังคะแม่
ควรออกเลย
ขวดออกแล้ววะ
ห่อนได้ก็บ่ได้ใหม่
ไม่ต้องร้อนมากนะคะเอาเท่าเท่านี้พอไหมยายเท่านี้นะคะ
อืมแต่ถ้าร้อนมากมันจะไหม้
ร้อนมากมันจะไหม้ อ้าวจะไปไหนคุณคุณลูกเขยคุณยายมาแม่อ่าใส่ไปแล้วหนึ่ง จะจะไปเก็บ